ไก่บ้านหนึ่งตัว ผัดพี่น้อง สับตอนสมควรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปผัดพี่น้อง ผัดดีๆ แซบๆ พี่น้องเอ้ย เอาไก่ลงไปรวนเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ลงไปรวนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่พริกแกงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่พริกแกงลงไปขั่วเลยพี่น้อง ผัดเลย ผัดกับเนื้อไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ผัดให้เขาหอมๆ เลยพี่น้อง ผัดให้เขาหอมๆ เดี๋ยวน้ำใส่เขาสุก แล้วค่อยปรุงเครื่องพี่น้อง น้ำใส่นิดหน่อยพี่น้อง น้ำใส่ไปเขาสุกหน่อยก่อน ปรุงเลยพี่น้อง ปรุงเลย ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว ขาดไม่ได้พี่น้อง น้ำมันหอยสักหน่อยพี่น้อง หน่อยหนึ่ง ฝาเขียวปรุงรสพี่น้องสักหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วหวานดำนิดนึง น้ำปลานิดนึงพี่น้อง ตามด้วยอันใบหอมเด้อ ถั่วเด้อพี่น้องเด้อ ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ดูสีสันมัน โอ้ ผัดไก่บ้าน ใส่ถั่ว ใส่ใบหอมพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด น่าทานไหมจ๊ะ มีตับมีกึ๋นพี่น้องเอ้ย โอ้ แซบๆ นำกันพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณมากครับ วันนี้อันผัดไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ มีตับมีดึน ผัดไก่บ้านใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ถั่ว แซบๆ พี่น้อง อาหารบ้านๆ มื้อนี้ มามามากินนำพี่อ้วน มีอันผักกระถินพี่น้อง มีแตง มีถั่ว มีผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้ง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ เหนียวเต็มติ๊บ อาหารเที่ยงพี่น้อง อาหารเที่ยง มามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำพี่อ้วน ผัดไก่อีกมื้อนี่พี่น้อง ผัดไก่บ้านที่นี่ แซ่บๆ พี่น้อง ผักกระถินไหม ผักบุ้งธรรมชาติพี่น้อง กลืนไก่พี่น้อง กลืนมึกใหญ่เลย แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย หมาเห่าพี่น้อง โอ้ ตับไก่พี่น้อง แซบๆ เลย หากินข้าว มากินข้าว
ถ่ายคลิปเหรอเนี่ย กำลังกินเลยบอก
กินเลย กินเลย แซ่บๆ
กินเลย กินเลย ก้อยอะไร
แกงไก่ แกงไก่อะไรครับ
ไก่กินบ่ได้หรอก
ไก่บ้าน
มื้อหนาว เป็นจังไดเนี่ย ซื้อขาใหม่อ่ะเนี่ย ตั้งโทรศัพท์
กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ <laughs> เยี่ยม เยี่ยม ผัดไก่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย เอาซะหมดจานเลยพี่น้อง แซ่บ ไก่อันบ้านบ่เหนียวดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนื้อมันนุ่มพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง ขอเอาจนหมดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ไก่บ้าน แซ่บครับ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่าน ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ